เขาขอพริกกับกระเทียม ซึ่งชาบูสุกี้ญี่ปุ่นไม่มีพริกกับกระเทียม พอไม่มีให้ปุ๊บลูกค้าบอกงั้นไม่ทานละเดินออกจากร้านเลย อันหนึ่งที่มีการปรับปรุงที่มันแตกต่างกับทางญี่ปุ่น ก็คือ ผมเนี่ย รับลูกค้าตอนรับลูกค้าเองเลย มีลูกค้าเข้ามากลุ่มหนึ่งแล้วก็แบบว่า อยากจะ ทานชาบูสุกี้เนี่ยแหละลองทานสั่งทุกอย่างมาเสร็จหมดแล้ว ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย รู้สึกเสียดายก็แอบเสียใจแล้วก็เสียดาย แต่ก็กลับไปพูดคุยกับทางญี่ปุ่นใหม่ว่าเอ๊ะทำไม เราจะทำยังไงเราจะทำไงดี เพราะว่า เราก็ตั้งใจนะให้แบบว่าไม่ให้เป็นไม่เปลี่ยนแปลงสไตล์ญี่ปุ่นให้เป็นสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆไม่เอาสไตล์เป็นสไตล์ไทย แต่มีลูกค้าเนี่ยถามหาพริกกับกระเทียม ซึ่งคนไทยนิยมทานเผ็ดรสจัดตรงเนี้ย เราจะเอายังไงดีแล้วพอจะทำได้ไหม ผมก็ทำการ test กับทางญี่ปุ่นเลย เชิญญี่ปุ่นมาแล้วก็มา test ชิมพริกพริกตัวที่เป็นพริกขี้หนูสดเนี่ยครับชิมพริกกับกระเทียมทาน ปรากฏว่าทานแล้วปุ๊บมันไม่ทำให้เสียรสชาติ แต่มันกลับช่วย boost ความอร่อยให้มันเพิ่มขึ้น
อืมอืมอืม
boost ความอร่อยมันเพิ่มขึ้นเคยลองมะนาว แต่มะนาวเนี่ย taste เปลี่ยน feeling เปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนเลย อ๋อ
ก็เลยไม่เอาก็เลยใช้เป็นแค่พริกกับกระเทียม แล้วทานแล้วก็แบบว่า หลังจากนั้นมาลูกค้าก็นิยมขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
แล้วทางผู้บริหารญี่ปุ่นเนี่ยมีโอกาสได้มาที่เมืองไทยครั้งหนึ่งมา visit แล้วได้ลองทานพริกกับกระเทียมที่เมืองไทย แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย เขาว้าวอะว่าแบบจริงๆชาบูสุกี้ญี่ปุ่นเนี่ยทานคู่กับพริกกระเทียมเนี่ยกระเทียมเขามีอยู่แล้วแต่อาจจะไม่เหมือนเราสักทีเดียวแต่พริกเนี่ยเขาไม่มีทานคู่กับพริกเนี่ยมันทำให้แบบว่ามัน boost รสชาติเพิ่มอีกเขารู้สึกแบบว้าวแล้วดีกับเรา